เชื่อไหมครับว่าวันวันหนึ่งเนี่ย เราคิดเป็นล้านล้านครั้งเลยนะ เราก็คิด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 กันทั้งวันแล้วมันเยอะมาก และความคิดทั้งหมดเลยเนี่ย มันไม่มีจริงนะฮะ สรรพสิ่งต่างๆที่เราเห็นรอบตัวเราเนี่ยมันมาจากความคิดของคน ดวงจิตอะไรก็ไม่รู้เป็นล้านล้านล้านดวงมาประกอบกันเป็นสรรพสิ่งต่างๆเหมือนภาพยนตร์เรื่อง The Matrix เราหลงก็อยู่ใน Matrix อะไรก็ไม่รู้แต่ถามจริงมีสักกี่ความคิดนะ ที่มันจะสะท้อนให้เห็นสภาวะใจของเราได้แทบไม่มีเลยนะฮะ ถ้าเราอยากเห็นสภาวะใจของเราอย่างแท้จริงเนี่ย มันต้องให้ร่างกายเป็นคนฟ้องนะ ใจกับกายมันฟ้องกันยกตัวอย่างนะ ตอนใจเรามีปัญหาใจเราเครียดอะไรก็แล้วแต่เราจะกำมือแน่น เราจะหายใจถี่ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมการเริ่มต้นฝึกจึงต้องเริ่มฝึกจากที่ฐานร่างกายก่อน เราทำไมเราต้องมาดูลมหายใจก่อน เราดูลมก็เพื่อให้มันเป็น indicator บอกว่าใจมีปัญหา เรามาดูลมก็เพื่อ ให้ลมช้าลมเร็วบอกว่าใจเรา มันไม่นิ่งมันไม่ว่างนะครับฝึกนะฝึกดูกายฝึกดูกายไปเรื่อยๆจนกระทั่งรู้สภาวะจิตใจความคิดไม่ได้เลยความคิดมันหลอก เอาความคิดลงไปดูใจ ไม่มีทาง เอาความคิดลงไปเฝ้าสังเกตว่าใจเป็นยังไงฟุ้งแน่นอน ร่างกายไม่โกหก ร่างกายไม่เคยโกหกเราเกี่ยวกับสภาวะจิตใจที่มันเปลี่ยนแปลง ร่างกายไม่เคยโกหกเราว่าใจเราตอนนี้ดีหรือร้าย ดังนั้นหัดฟังกายก็คือหัดฟังใจนั่นเองฟังกายฟังใจ อย่าเชื่อความคิดมากนะครับโดนหลอกได้ไอ้ตัวความคิดเนี่ยตัวแสบ